ที่สถานีตำรวจอายุธพูดกับรัศมีเกี่ยวกับริชีแต่รัศมีห้ามเขาไว้บอกว่าริชีอาจจะเป็นคนดีสำหรับเขาแต่ไม่ใช่สำหรับเธอชาลูบอกให้รัศมีดูแลตัวเองและเธอจะต้องผ่านพ้นความยากลำบากนี้ไปได้อายุธแอบหยิบเส้นผมของรัศมีตอนที่เธอหันไปกอดชาลูรัศมีบอกชาลูให้ดูแลปาโรบอกให้อายุธอยู่กับชาลูแทนเธออายุธบอกรัศมีว่าเธอจะต้องได้ออกจากที่นี่ริชีกลับมาที่บ้านโอเบรอยมาริชกาถามเขาว่าทำไมเขาถึงไม่บอกเธอก่อนว่าเขาไปหารัศมีริชีบอกตอนนั้นเขาไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นมาริชกาถามว่านีลามจะรู้สึกอย่างไรถ้าได้รู้ว่าเขาเอาอาหารไปให้รัศมีริชีบอกถ้าเธอเป็นห่วงความรู้สึกของนีลามก็ห้ามเธอบอกเรื่องนี้แก่แม่ของเขาริชีบอกถ้าเธอห่วงความรู้สึกของแม่เขาก็ห้ามเธอบอกเรื่องนี้แก่แม่มาริชกาถามว่าทำไมเขาถึงพูดกับเธอเหมือนเธอเป็นคนแปลกหน้าริชีบอกพวกเขาเคยเป็นเพื่อนกันและเธอเป็นคนที่จบความสัมพันธ์นั้นเองในวันที่เธอติดตั้งแอปติดตามตำแหน่งที่อยู่ในโทรศัพท์ของเขามาริชกาตกใจถามว่าเขามีความสัมพันธ์อะไรกับรัศมีเพราะเธอคิดว่ารัศมีไม่ได้เป็นภรรยาของเขาแล้วริชีบอกเธอก็รู้คำตอบนั้นดีอยู่แล้วก่อนจะเดินจากไปอายุธขับรถมาส่งชาลูที่บ้านของราโนบอกให้เธอโทรหาเขาได้ถ้าต้องการอะไรชาลูบอกเธอพยายามที่จะไม่ชอบเขาแต่ทำไมเขาถึงพยายามหยุดเธอเธอขอร้องให้เขาอย่าได้ทำดีกับเธอเพราะเธอไม่อยากมีความรู้สึกใดๆกับเขาอายุธจะตามเธอเข้าไปในบ้านแต่แล้วก็ขับรถจากไปต่อมาอายุธมาที่โรงพยาบาลเอาเส้นผมของปาโรรัศมีและริชีให้หมอบอกว่าเขาต้องการให้หมอตรวจ ดี เอ็น เอ อีกครั้งหมอบอกว่าแต่พวกเขาเคยตรวจ ดี เอ็น เอ ไปแล้วอายุธบอกเขาจำเป็นจะต้องตรวจอีกครั้งหมอตอบตกลงบอกเขาจะตรวจให้อายุธขอให้หมอตรวจเดี๋ยวนี้เลยเพราะเขามีเวลาถึงแค่เที่ยงวันพรุ่งนี้และมันจะส่งผลต่อชีวิตของใครบางคนหมอตอบตกลงอายุธขอให้หมออย่าได้บอกเรื่องนี้กับใครและให้หมอส่งผลตรวจ ดี เอ็น เอ ให้เขาเป็นคนแรกที่บ้านโอเบรอยมาริชกาอยู่ในห้องเห็นริชีนอนอยู่ก็คิดว่าเขาเก็บโทรศัพท์เอาไว้กับตัวตลอดเวลาพรุ่งนี้จะมีการพิจารณาคดีและเขาคงจะนอนไม่หลับเธอรู้ว่าเขาคงรักรัศมีอยู่แต่พรุ่งนี้รัศมีก็จะต้องไปจากชีวิตของเขาตลอดไป ริชีนอนไม่หลับและคิดที่จะไปคุยกับอัญจันต่อมาริชีมาหาอัญจันที่ห้องบอกว่าเขาไม่เคยขออะไรจากเธอเลยอัญจันถามว่าเกิดอะไรขึ้นริชีบอกเขาต้องการความช่วยเหลือจากเธอเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายอัญจันบอกเธอจะช่วยเขาทุกอย่างและเขาไม่จำเป็นจะต้องร้องขอเพราะเธอรักเขามากริชีบอกเขาต้องการจะให้เธอถอนการฟ้องร้องเพื่อช่วยรัศมีเพราะพวกเขาก็รู้ดีว่ารัศมีเป็นผู้บริสุทธิ์อัญจันบอกมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนีลามและเธอก็รักนีลามมากกว่าเขาดังนั้นเธอจึงไม่สามารถช่วยเขาได้และเธอขอให้เขาอย่าได้บังคับเธอทันใดนั้นทั้งสองหันไปเห็นนีลามยืนอยู่ที่ประตูห้องนีลามบอกริชีว่าเธอไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะทำแบบนี้อัญจันบอกให้นีลามอย่าได้โกรธริชีนีลามบอกเขาว่าเขากำลังช่วยคนที่พยายามจะฆ่าแม่ของเขาริชีบอกว่าแม่ก็รู้ดีว่ารัศมีไม่ได้ทำอะไรเลยนีลามถามว่าเขาคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุอย่างนั้นหรือริชีบอกปาโรอาจจะไม่ตั้งใจที่จะทำให้แม่ได้รับบาดเจ็บนีลามบอกรัศมีเป็นแม่ของปาโรดังนั้นรัศมีจะต้องเป็นคนรับผิดชอบที่อบรมสั่งสอนปาโรไม่ดีและรัศมีควรได้รับการลงโทษ ริชีบอกสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุและพวกเขาควรที่จะปล่อยมันไปเขารู้ว่าแม่คิดว่าเขาไม่ได้เป็นห่วงแม่แต่เขาเป็นห่วงแม่มากนีลามบอกแต่สิ่งที่เขาพูดออกมามันชัดเจนว่าเขานั้นไม่ได้เป็นห่วงเธอเลยไม่ว่าเขาจะพยายามโน้มน้าวเธออย่างไรตัวเธอก็จะไม่มีทางปล่อยรัศมีไปเธอจะทำทุกอย่างให้รัศมีติดคุกตลอดชีวิตจากนั้นนีลามจากไปด้วยความไม่พอใจด้านฝ่ายอายุธนอนไม่หลับเดินไปเดินมาอยู่ในห้องอนุชกาตื่นขึ้นถามเขาว่าเขาทำอะไรในเวลานี้อายุธบอกเขานอนไม่หลับเพราะความกังวลอนุชกาคิดว่าพรุ่งนี้จะมีการพิจารณาคดีของรัศมีอายุธจะต้องวิตกกังวลเกี่ยวกับชาลูอย่างแน่นอนอัญจันมาหานีลามที่ห้องนีลามบอกเธอรักริชีมากและเมื่อริชีเกิดมาเขาทำให้เธอรู้จักความรักของคนเป็นแม่แต่เมื่อรัศมีเข้ามาในชีวิตของเขาทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเขาพยายามที่จะช่วยคนที่พยายามจะฆ่าแม่ของเขาอัญจันบอกให้นีลามอย่าร้องไห้นีลามบอกเธอจะไม่ให้ใครหาผลประโยชน์จากความอ่อนแอของเธอแม้แต่ริชีพรุ่งนี้เธอต้องการให้อัญจันทำตามที่เธอบอกซึ่งมันจะช่วยทำให้ศาลตัดสินได้อย่างรวดเร็วอัญจันถามว่าต้องการให้เธอทำอะไรนีลามบอกสิ่งที่เธอทำมันจะทำให้รัศมีติดคุกข้อหาพยายามฆ่า วันต่อมาชาลูมาส่งปาโรที่โรงเรียนครูคนหนึ่งเห็นปาโรจึงบอกให้ปาโรรีบไปที่ห้องเรียนเพราะโรฮันรอเธออยู่ชาลูคิดว่าปาโรคิดถึงลักษมีมากเธอหวังให้มีปาฏิหาริย์ทำให้ลักษมีออกมาจากคุกที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยมาริชกาโทรบอกให้กิรันรีบมาหาเธอเพราะวันนี้เธอจะเฉลิมฉลองชัยชนะจากนั้นเธอเห็นหมู่เกรซเตรียมอาหารเช้าจึงบอกว่าวันนี้พวกเขาจะไปฟังการพิจารณาคดีที่ศาลหมู่เกรซบอกเขาจะเอาอาหารเช้าไปให้นีลามที่ห้องนีลามลงมาที่ห้องโถงบอกมาริชกาว่าเธอจะไม่ไปฟังการพิจารณาคดีให้เสียเวลาแต่คาริชมากับอันจันจะไปแทนริชีขอให้แม่ไปฟังการพิจารณาคดีเพราะวันนี้ศาลจะประกาศคำพิพากษาแล้วนีลามบอกเขาว่าเธอจะคุยกับเขาหลังจากที่ศาลมีคำตัดสินแล้วเธอบอกให้อันจันอย่าใจอ่อนกับใครและอย่าเปลี่ยนการตัดสินใจจากนั้นเธอบอกทุกคนว่าเธอไม่ต้องการเห็นหน้าลักษมีกับปาโรอีก